โอเคครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ ยังไม่ถึงกลางเขาเลยนะ แต่ผมขอพักก่อนแล้วกัน เมื่อวานครับหายใจไม่ทันเหนื่อย สุดยอดทุกคน ร้อนนะ เหงื่อแตกเลย มีน้ำนะครับแต่ก็ไม่กล้ากินนะ เดี๋ยวไปถึงยอดเขา แล้วค่อยกินทีเดียวนะครับ ถ้าขืนกินน้ำตอนนี้ มีหวังจุกแน่ครับขึ้นเขาไม่ไหวแน่ โอเคครับ ขอนั่งพักก่อนนะครับทุกคน โอ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะ ผมจะเดินต่อละ ตอนนี้เหมือนฝนจะลงเม็ดด้วยนะครับ ต้องรีบเดินนะเดี๋ยวฝนตกแล้วมันจะลื่นนะเขาเนี่ย โอเคครับ ลุกทีก็ลำบากนะครับทุกคน เดินมาสามสิบเก้านะครับ เอาเรื่อง ยิงขานะทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง กลางเขาแล้วนะ ครึ่งทางแล้วทุกคน เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านบนนะครับผม ขอตัว เดินทางก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมจะถึงยอดเขาแล้วนะ แล้วฝนก็ลงเม็ดหนาแล้วด้วยตอนนี้ จะถึงยอดเขาแล้วนะครับ โอ้ พื้นสุดท้ายครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดิน เลย ถังน้ำสีฟ้ามาแล้วนะครับ ผมกำลังมองหาที่กินข้าวอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ทางก็เดิน สบายๆนะครับ ไม่ถือกับว่าลาดทีเดียว และไม่ถือกับว่าขึ้นเขาทีเดียวนะครับ ก็ ขึ้นเขา เล็กน้อยนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ มองหาที่กินข้าวนะครับ ว่าจะไปกินข้าวตรงไหนดี หาที่เหมาะๆนะครับ พอดูเหมือนฝนก็ลงเม็ดนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็แดดออกครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดหน้าครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เจอจุดที่ผมจะ พักกินข้าวแล้วนะ ผมว่า ผมจะพักตรงนี้แหละ มันเป็นที่ราบดีนะครับ นี่นะทุกคน ตรงนี้นะครับ ที่เป็นที่ราบดี หรือไม่ก็ข้างล่างนั้นนะครับ นั่งพักได้เลย สบายมากนะครับ โอเคครับ เราพักตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคครับทุกคน ผมขอพักเหนื่อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกินข้าวนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่มาเก็บคะเนียงและรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้นะครับ อี พี ที่แล้วผมไม่ได้เหนื่อยขนาดนี้นะ ผมเหนื่อยนิดเดียวนะครับ แล้วผมก็ใช้มอไซค์นะ แล้วรอบนี้โอ้โห ใช้ยามาก้าวล้วนๆเลยครับทุกคน โอเคครับ ผมขอพักก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับผม โอเคนะครับทุกคน ผมยังไม่ทันได้กินข้าวเลยนะ ฝนก็ตกมาแล้วนะครับ ไม่รู้เขา ไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามุงหลังคา กันไว้ดีกว่านะครับ เผื่อตกหนักลงมานะ เรายังไม่ทันได้กินข้าวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปมุงหลังคาก่อนครับผม ก็โอเคครับทุกคน หลังคาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ผลนะครับ เหลือกองไฟครับผม ผมต้องย้ายกองไฟนะ ครับ เดี๋ยวผมหาที่ย้ายกองไฟก่อนนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน เราเตรียมตัวกินข้าวกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ฝนก็ซาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะตกมาอีกหรือเปล่านะครับ ก่อไฟไว้นะครับ ฝนตกลงมาก็เปียกหมดเลยนะครับ ฟืนเปียกหมดเลยนะครับ ก็ก่อไม่ติดแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็เตรียมของแล้วก็กลับกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้นะครับ ถ้าตกช้ากว่านี้นิดหน่อยนะครับ ก็ไฟก็ไม่น่าจะดับนะครับ เพราะว่าไฟก็เริ่มเริ่มติดแล้วนะเมื่อกี้ นี่นะครับ ทุกคน ผมเตรียมข้าวมาจากบ้านนะครับ แล้วก็ กะปิตำนะครับ แล้วก็ ขะเนียงนะครับ เดี๋ยวเรา กินข้าวเสร็จแล้วเราเก็บของแล้วก็กลับกันดีกว่านะครับ นี่นะครับทุกคน ขะเนียงกับกะปิตำครับ โอเคครับ นี่นะครับทุกคน ฝังใส่ในข้าวแล้ว โอเคครับมาครับทุกคนกินข้าวครับผม ขะเนียงแข็งมากทุกคน เขาก็เริ่มแก่แล้วนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เก็บสัมภาระอะไรเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับผม ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะ เราต้องรีบเดินเดินไปนะครับ เดี๋ยวฝนตกหนักมาอีกนะครับ เดี๋ยวเปียกนะครับผมไป เราลุยกันเลยครับผม พอกินข้าวอิ่มๆนะครับ ยังไม่ได้พักเลยนะ ก็ต้องมาแบกของแล้วนะครับ ก็ต้องรีบไปครับ ตอนที่ฝนหยุดอยู่นะครับ ก็รีบกินรีบเก็บของนะครับ ผมต้องเดินไปอีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับ แล้วผมก็จะถึงที่ผมจอดรถเครื่องนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างครับผม ตอนนี้ผมก็ถึงทางลงเขาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ลงเขายาวๆเลยนะ ก็ทางลงเขานะครับ ลื่นครับ ลื่นแล้วก็ขาสั่นนะครับ เหมือนขาไม่มีแรงเลยพอเราแบกน้ำหนักไว้มากนะครับ ขึ้นเขาก็ปวดขานะครับ พอลงเขาก็ขาสั่นนะครับ ขาสั่นทุกคน ขาสั่นมาก หนักมากนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอไซค์ครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้รอติดตามชม อี พี หน้านะครับ ว่ากะลาพาลุยจะพาไปลุยที่ไหนนะครับ หรือจะพาไปทำอะไรนะครับ สำหรับ อี พี นี้กะลาพาลุยขอตัวลากลับบ้านไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย